พุทธวจนะหมวดธรรมตามรอยธรรมเรื่อง หลักที่ทรงใช้ในการตรัส 6 อย่างราชกุมาร 1. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น 2. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันจริง อันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น 3. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันจริง อันแท้อันประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะกาล เพื่อกล่าววาจานั้น 4. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น 5. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันจริง อันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น 6. ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้จักกาละที่เหมาะสม เพื่อกล่าววาจานั้นข้อนี้ เพราะเหตุไรเล่า ราชกุมาร เพราะตถาคตมีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย